สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณมั่งมีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณมั่งมีลองเลือกเลขสักสองตัวนะคะ ที่เราทำฉลากเอาไว้แล้วนะคะ มีเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าคุณมั่งมีจะเลขเลือกเลขอะไรนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเลขแรก เลขแปดค่ะเพื่อนๆเลขแปดนะคะ เป็นเลขเลขแรกนะคะ ที่คุณมั่งมีเลือกมา เดี๋ยวเรามาดูเลขที่สองกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเลขที่สองนะคะ ที่คุณมั่งมีเลือกมา เลขสี่ค่ะเพื่อนๆ เลขสี่นะคะ แปด สี่ แปด สี่ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ลองฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆรวยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ